สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ ตัวนี้นะครับ แบรนด์ Surpass Denim รุ่นใหม่สุดครับ ยี่สิบ ออนซ์ผ้าญี่ปุ่น นะครับ แพ็กเกจจะเป็นกล่องนี่เลยพรีเมียมสวยๆนะครับพรีเมียมแบบสวยเลยนะครับ เป็นเหมือนอ่า หิ้วหิ้วได้นะแพ็กเกจกล่องแบบนี้สวยๆครับ ตัวงานนะครับ รุ่นซามูไรผ้าญี่ปุ่น ยี่สิบ ออนซ์ นะครับ จะมีแพ็กเกจด้านใน ซองนะครับของทางแบรนด์ แล้วก็จะมีกระเป๋ายีนนะครับ ดูกระเป๋ายีนก่อนตรงรุ่น กระเป๋ายีนนะครับ เป็นป้ายหนังครับ Surpass รุ่นซามูไร นะครับ ขอวางตัวนี้ก่อน มาดูกางเกงกัน ผ้าดิบญี่ปุ่น ยี่สิบ ออนซ์ครับ ตัวงานนะครับ ป้ายหนังแท้ หนาประมาณ สองถึงสาม มิลสอดเข็มขัดด้านหลังนะครับ ป้ายหนังนะครับ เป็นงานปั๊มจมลงเลเซอร์สีสวยเลย นะครับ งานเย็บเดินด้ายสามเส้นเอกลักษณ์ครับ ตัวนี้เป็นงานปักด้ายสีแดง รุ่นซามูไรนะครับ หูเข็มขัดก็จะโชว์ริมแดงด้วย ครับ น้ำหนักผ้าอยู่ที่ ยี่สิบ ออนซ์นะครับ มีทรงเดียวครับ เป็นงานทรงกระบอกเล็ก สวยๆ ผ้าญี่ปุ่นนะครับ งานตัวนี้ ให้ดูด้านในนะ ดีเทลด้านในสวยมาก อ่ะ พอค้างกันเอามาให้ดูเลย ตามนี้เลยครับ เนี่ยดูรายละเอียดด้านในได้เลย งานเย็บเดินด้ายสามเส้นนะฮะรุ่นนี้ เนี่ยครับ แบบนี้ ด้านหน้า สวยๆนะครับซามูไร เบคหมุดเป็นงานทองแดงปั๊มแบนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นงานกระดุมทองเหลือง เนี่ยครับสวยๆอย่างนี้เลยถ่ายจากสินค้าจริง ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ งานตัวนี้นะครับ เป็นงานผ้า ยี่สิบ ออนซ์ผ้าญี่ปุ่นริมแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูริมก่อนนะ มา เข้ามาใกล้เลย เป็นงานริมแดง แบบนี้นะครับ เย็บลูกโซ่ นะครับ แล้วก็งานเย็บที่สำคัญงานเย็บขาด้านในแบบนี้ สวยๆครับ นะฮะสนใจทักสอบถามได้ครับวันนี้ เย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับ นะฮะ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ โอเคไหม ดีไหม